สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เบิ่งนะครับ ดอกไม้ผมออกดอกครับ นี่ออกดอกพี่น้อง บ้านพี่น้องออกดอกของผมบ่ครับ นี่ของผมออกดอกแล้วครับ นี่ดอกหนึ่งแล้ว นี่ดอกที่สองกำลังออกมาเนี่ยครับนี่ โอ้ย ดอกบัวสวรรค์ก็เปิดแล้วครับผม เปิดแล้ว สวนดอกไม้เด้เต้นเล่นนะพี่น้อง ก็แก๊ก นี่ครับ อันนี้ออกดอกพี่น้อง กกมันออกดอกพี่น้องของผม นี่นะครับ กกมัน กกปีกายครับผม ออกดอกไล่ปีนี้นะครับ กำลังโป่งดอกออกมา ถอดดอกแล้วครับ สองดอกพี่น้อง ดอกนี้กำลังเป็นจูม กกหยังนะผมก็จำบ่ได้ รู้จักฮอดชื่อแล้วผมก็ได้ นี่นะครับ ออกดอกแล้วพี่น้อง ผมก็มาบังจังซี่ อีพอ นี่ครับพี่น้อง ออกดอก นั่นพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว บาดนี้ เพิ่นกำลังสิออกดอกให้งาม นี่พี่น้องเนาะ ปลูกวนไว้ ออกงามตอนนี้ครับ ออกดอก ก็ไม่ออกดอก นี่แหละครับ สวนเฮ็ดเล่นๆ <laughs> แก๊สบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องนี่ ดอกบัวนี่ครับ ก็งามอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ครับผม หลายต้นอยู่นะครับ ปลูกไว้นำหมู่นั่นล่ะ <laughs> พี่น้อง